ชุมทางดาวทอง
มาหาหมอมื้อนี้มีเรื่องให้ซอย มาหาหมอ มื้อนี้มีเรื่องปรึกษา หอบเอาใจ พังพัง ย่างลัดทงมา กับน้ำตา ที่บ่ฮู้มือเศร้า ไหล ให้ปรึกษา แน่หมอ พอสิมีบ่อยากแก้ห้องให้ตั้งแต่ถือเขาทิ่มไปน้ำตามันไหล บ่เศร้า ให้ปรึกษา แน่หมอ พอสิมีบ่อยากแก้ หักเขา มันเจ็บมันปวดทรมานบ่เศร้าอยากลืมเขา พอสิมีทางบ่หมอ เคยเป็นบ่ อยู่ซื่อๆกับบ่สำคัญ เคยเป็นบ่ อยู่ซื่อๆก็เริ่มห่างหายจนได้รู้ ความจริง ว่าแฟนเฮาลอยมีใหม่มันสิตายจังได้ย่างมาหาหมอ ให้ปรึกษา แน่หมอ พอสิมีบ่อยากแก้ห้องให้ตั้งแต่ถือเขาทิ่มไปน้ำตามันไหลบ่เศร้า ให้ปรึกษา แน่หมอ พอสิมีบ่อยากแก้หักเขา มันเจ็บมันปวดทรมานบ่เศร้าอยากลืมเขา พอสิมีทางบ่หมอ เคยเป็นบ่ อยู่ซื่อๆก็บ่สำคัญ เคยเป็นบ่ อยู่ซื่อๆก็เริ่มห่างหายจนได้รู้ความจริง ว่าแฟนเฮาลอยมีไหมมันสิตายจึงได้ย่างมาหาหมอ ให้ปรึกษา แน่หมอ พอสิมีบ่อยากแก้ห้องให้ตั้งแต่ถือเขาทิ่มไปน้ำตามันไหลบ่เศร้า ให้ปรึกษา แน่หมอ พอสิมีบ่อยากแก้หักเขา มันเจ็บมันปวดทรมานบ่เศร้าอยากลืมเขา พอสิมีทางบ่หมอ มันเจ็บมันปวดทรมานบ่เศร้าอยากลืมเขา พอสิมีทาง บ่หมอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือน้องบีมนครศรีแน่นอนนะครับวันนี้เธอมาพร้อมกับผลงานอยากปรึกษาหมอ
ให้ปรึกษา แน่หมอ พอสิมี
และก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่วาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอช ดีกดสามห้า
กดสามห้า
กับรายการชุมทางดาวทอง
ชุมทางดาวทอง กับซีซั่นของเรานะฮะชุมทางอินดี้แบนด์ประกวดบนดนตรีลูกทุ่งสายอินดี้วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นน้องบีมนครศรี
ค่ะ
นครศรีไหนนครศรีธรรมราช
นคร
นครศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษ
นี่ เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะนครศรีสะเกษเออเว้ยแปลกเว้ยแปลก
นครศรีเก๋ดีนะ
ใช่
อายุเท่าไหร่ตอนนี้ลูก
อายุสิบห้าปีค่ะ
เฮ้ย
สิบห้าเหรอ
สิบห้าพี่แม่
สิบห้าปีเรียนที่ไหนอะ
ศรีสะเกษค่ะ
เออไม่น่าถาม
แล้ว แล้วจาก จากนักเรียนมัธยมต้นเป็นมายังไงถึงได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
หนูเป็นนักร้องโรงเรียนค่ะ แล้วก็ อาจารย์เอ็มนานนท์ค่ะ ก็ไลฟ์สดตอนที่หนูซ้อมร้องเพลงค่ะ แล้วก็ อาจารย์เพียวก็ได้มาเห็นหนูร้องเพลงแล้วก็แต่งเพลงให้หนูร้องนี่ค่ะ
อาจารย์เอ็มอาจารย์เพียว
ดูแลเพลง
เฮ้ยเราไม่เคยเจอเลยนะของอาจารย์เนี่ย
เอามามา
มีใครมาบ้าง
มาไหมครับ
มาค่ะ
พี่เอ็มครับผมแล้วก็พี่เพียว
ก็ตอนนั้นพอดีเป็นครูครับสอนที่โรงเรียนน้องบีมเห็นว่าเด็กมีความสามารถก็เลยเอามาซ้อมร้องเพลงพอดีผมก็ทำงานด้านดนตรีอยู่แล้วครับเกี่ยวกับเรียบเรียงดนตรีก็ไลฟ์สดทีนี้เพียวก็เห็นเขาก็เออเด็กคนนี้มีความสามารถก็เลยอ่าเอามาปั้นครับประมาณนี้แล้วก็ อ่าพอเพลงเริ่มมีกระแสพ่อเปิ้ลก็ก็ดูแลต่อครับ
อ๋อเขาทำเป็นทอด
พี่เปิ้ลทำไมเลือกน้องบีมนครศรีสะเกษเข้ามา
อาชีพที่ผมทำอยู่ก็คือเป็นผู้จัดการดูแลศิลปินอยู่แล้วผมก็เป็นคนหางานขายงานให้กับ ตัวศิลปินทีนี้ผมเข้าไปเพลงน้องโดน cover มากนะครับเพลงนี้ครับนักร้องดังๆ cover เยอะมาก
cover นี่พูดให้รู้เรื่องหน่อยได้ไหมผมเป็นคนไม่เข้าใจจริง
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรเอาไปร้องต่อ
เอาเนื้อไปร้องเรียนแบบ
ใช่ครับ เอ็ม เอ็ม Family คือการตั้งขึ้นมาเพื่อประสานงานให้กับค่ายเพลงเล็กๆที่มีฝันของภาคอีสานที่จะช่วยผลักดันให้ไปขึ้นไปด้วยกัน ชุมทางดาวทองบอกว่ามีสิบสองค่ายใช่ไหมครับจริงๆไม่ใช่เลยครับ
ครับ
มีอยู่ไม่ต่ำกว่าสิบแปดค่ายครับเพราะอยู่กับผมมีห้าค่ายครับ
โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่า ผลิตและจำหน่าย
ครับ
โทษหนักนิดนึง
นี่ครับพี่ศิลปินภาพ
นี่ไงป๋าครับเขาเชียร์ค่ายดังมาหลายค่ายแล้วเราไม่เอาลิปลีเรคคอร์ดเข้าไปสังกัดเขา
ตอนนี้ลิปลียังไม่มีศิลปินเลยค่ะ
เขามีอยู่ห้าค่ายแล้วเพิ่มอีกสักค่าย
รอให้มันเป็นรูปธรรมก่อนตอนนี้
ค่ายนี้ยังไม่มียอดวิวเลยนะคะถ้าเกิดว่าดูแลตั้งแต่ตอนนี้
แล้วใคร ใครเป็นคนแต่งเพลงให้คนนี้
คนนี้ครับ
แกหน้าตาทุเรศนี่จะมาแต่งเพลงได้ยังไงวะ
มันออกจากมันสมองมันออกจากมันสมอง
อาชีพเขาไม่ธรรมดานะครับ
ทำไมฮะ
อาชีพอะไร
อาชีพจริงเขาคือข้าราชการตำรวจครับ
อ๋อ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้าราชการด้วย
ไม่ใช่
โชคดีที่เราไม่ได้รับราชการเราเลยไม่โดนฆ่า
ฆ่าเลยเนี่ย อ่ะพี่เพียวพูดถึงพูดถึงที่มาที่ไปของเพลงนี่
ก่อนจะแต่ง
เป็นยังไงมาไง
น้องบีมเสียงจะมีเอกลักษณ์เสียงเขาจะโทนเศร้าๆอยู่แล้วครับแล้วเนื้อเพลงนี่เป็นเพลงที่แต่ง แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ครับผมไปเห็นภาพยนตร์เป็นซีนที่ พระเอกเขาไปหาหมอแล้วเราไปเจอหมออย่างเงี้ยก็เหมือนกับคนหมดอะไรตายอยากอกหักมาแล้วไปหาหมอก็เลยเอามาดัดแปลงครับดัดแปลงมาเป็นเพลงของตัวเอง
นี่แหละศิลปินครับภาพได้
นี่ ไม่อยากเชื่อเลยนะนี่คือคำพูดของตำรวจเหมือน
ไม่ใช่ตำรวจ
คนที่อยู่วงการ
ข้าราชการ
ไม่ใช่ข้าอย่างนั้น
เขาเป็นข้าราชการตำรวจ
ออกนู้นเป็นคนที่ฆ่าราชการทุกคน
ไม่ใช่ โอ้ยขัวปิดบริษัทเถอะไอ้ริบหรี่แต่ละคน
<laughs> เอาละฮะ ให้ศิลปินของผมได้ฝากไปถึงแฟนๆที่สนับสนุนกันครับเชิญครับ
ขอบคุณแฟนเพลงนะคะที่ติดตามหนูแล้วก็เข้ามาฟังเพลงหนูขอบคุณทุกๆยอดวิวแล้วก็ฝากเพลงปรึกษาหมอแล้วก็ซิงเกิลล่าสุดของน้องบีมนะคะชื่อเพลงว่าฮักแรกแหกเจ็บ เอ็ม เอ็ม Family แล้วก็ค่ายของหนูนะคะ Pure Production ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เปิ้ล